แล้วสีผมเห็นปะ มันหน้าแม่ใบขึ้นนะแต่แม่ไม่อยากทำสีไง เธอดูดิ
หน้าสว่างจริงเลย
หน้าเหมือนตุ๊กตาปะตุ๊กตาเสียกบาลอะ เจ้าหญิงแม่สวยมากพ่อยังไงอะ
ปลูกผม
ปู่มันก็ไม่ได้จะยาวอย่างนี้อีบ้า โอ้ยแม่สวยผมสีนี้แล้วเห็นป้า พ่อทุกคนพูดถึง คอนแทคเลนส์เอางี้พี่ไอซ์ เดี๋ยวตอนเย็นแพทขึ้นไลฟ์เดี๋ยวให้พ่อไปทำเดี๋ยวพ่อต้องดูประวัติการซื้อของแม่ก่อน
ต้องดูประวัติของแม่
คือแม่เป็นคนกดประวัติการซื้อใน TikTok คือแม่ซื้อของทุกวันมีของมาส่งแม่ทุกวัน
เยอะมาก
เธอเข้าใจ feel ปะเดี๋ยวให้พ่อดูประวัติการซื้อเสร็จให้พ่อดึงตะกร้ามาให้เย็นนี้ทั้งน้องวิกคนนี้700ทั้งน้องคอนแทคเลนส์ลายเนปจูนอันนี้อีก
ได้เลย
โอเคไหมพ่อโอเคไหม
แต่ตอนเย็นดึงมาให้นะ
เดี๋ยวตอนเย็นดึงมาให้
ต้องดูประวัติ
700อ่ะ เฮ้ยเธอนางทำดีอยู่เด้อ นางมีแบบปอยผมข้างหน้าอยู่เด้อ ตอนแรกว่าเอ้ย700มันจะได้สักกี่น้ำวะพ่อให้ปะ
ใช่
ขนาด 2,300 กูยังเจ๊งแล้วเลย เฮ้ย 700คือโลด
อืม
รอน้องเลสแป๊บหนึ่งน้องของน้องเลสยังไม่มาแม่ แม่มันยังบ้าๆบอๆอยู่นี้เลย ยังไม่ถึงเวลา แต่แบบถ้าน้องอยากมาจุติน้องรอนะน้องมาจุติง่ายๆนะนี่คุยกับลูกในอนาคตแล้วนะล่าสุด
อืม
น้องมาจุติง่ายๆอย่าต้องให้แม่ต้องไปทำกงทำกิฟเลย แม่อยากติดธรรมชาติ
เอาแบบจึกเดียวติดเลยอะ
จึกเดียวแล้วก็ไม่ต้องจึกอีกเลยอ่ะน่าใจปะตลอดชีวิต
ฮะ9 เดือน
ส่วนขนตาก็ใน TikTok แม่สะพรึงดึงลานมากแม่ ทุกอย่างกดใน TikTok หมดแม่ชอบไหมลุคเนี้ย ได้ไหมลุคนี้ได้ไหม ลุคตุ๊กตาเสียกบาลได้ไหม ไอผมตรงนี้ไม่ใช่ผมฉันนะเว้ย มันเป็นผมของยายวิกไม่เอาผมเสียทรง มันเป็นผมของยายวิกที่เขาปิดเพื่อจะปิดอีนี่แล้วเขาอะเจ้านี้ดีตรงไหนรู้ปะ
ทำไมจ๊ะ
นางให้กาวสองหน้าแบบบางมาด้วย
อ่า
เผื่อว่าใครอยากจะเอากาวสองหน้าดึงไอ้วิกอันนี้ลงมาใช่ป่ะพ่อ
แปะลงมา
แล้วก็แปะมันจะเนียนกว่านี้อีกแล้วอยู่ได้ทั้งวันแต่อันนี้ที่ไม่แปะเพราะว่าเดี๋ยวพอกูร้อนกูก็ถอดไงพ่อจ๋า
ใส่เล่น
ใส่เล่นๆแม่เป็น feel ใส่แบบใส่ถ่ายรูปอะเธอพี่แม่ทุกคนชมหมดเลยแพทว่าอะไรรู้ป้าทุกคน
ผมยาว
สีผม แม่ว่าสีผมแต่แม่ไม่อยากทำสีว่ะพ่อ
อืม เอาสเปรย์ไง
เนี่ยมันคือสีปกติผมแม่ก็สีเนี้ยสีเหมือนพ่อเห็นปะคนละสี
สีดำ
แล้วคนอาจจะเคยชินเพราะว่าพ่อ
อืม
พอวันนี้แม่เป็นผมเป็น feel แบบ น้ำตาลอ่อนหน้าแม่เลยยิ่งดูสว่างขึ้นปะวะ
อืมหรือพ่อไปทำสีผมบ้างดิ
พี่
ดีไหมไปทำสีน้ำตาลอ่อน
700วิก700 คอนแทค330ขนตากล่องนี้189 บาทเธอแต่ฉันกดใน TikTok ทั้งหมด เย็นนี้ เดี๋ยวเย็นนี้ยายแพทจัดการให้ได้ไหมเพราะว่าคุณพ่อเขาต้องไปดูประวัติการซื้อของยายแพทก่อนว่า
ประวัติการสั่งซื้อก่อน
ยายแพทอะ ซื้อของทุกวันใน TikTok มาส่งทุกวัน
ใช่ ชาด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 ำดาดำ เหมือน
ก็เลยว่าเดี๋ยวรอดูก่อนนะ ลายคอนแทคสีเนปจูน ฉันจำได้ นี่กำลังจะลองสีวีนัสอยู่ว่าเป็นสวยยังไงแล้วก็สีมูนหมดตลอดอีดอกไม่ต้องกดจ้ะ งงมาก ขอกระดาษทิชชู่แล้วขอแอร์ลงมาหน่อยร้อนจังเลยผมยาวแล้วร้อนจังเลย
ผม
<laughs> มีว่าผมยาวแล้วมีร้อนนะ
มี
มีว่าพอมีผมยาวแล้วมีร้อนขอเช็ดหน่อยนะมีว่ามีร้อนกดแอร์ให้มีหน่อย เครื่องมีก็ร้อนแล้วด้วยไม่ใช่แค่มีร้อนเครื่องมีก็เริ่มร้อนละ น้องเลสไปไหนลูกหายไปเลยอ่ะ
ไปห้องนี้ลี
น้องแพทหน้าเด็กมากสวยกินคน แม่ใส่วิกจ้า วิกผมสั้นเดี๋ยวฉันจะหาวิกผมสั้นมาใส่เอาแบบสั้นที่อยากตัดเลยนะ เพราะล่าสุดอะฉันไม่ได้ตัดผมสั้นแบบที่อยากตัดไงเพราะว่ามันสั้นไปคุณสามีบอกว่าสั้นเกิน
สั้นเกิน
I don't like he don't like อยากได้เครื่องทำผมแบบนี้ทำผมอะไรแม่หนูใส่วิกหยุดทำผมก่อน
เครื่องทำผมคืออะไร
คือมันอยากได้แบบร้อนแบบนี้แม่ทำด้วยเครื่องอะไร
อ๋อ
อันนี้ไม่ต้องทำเครื่องแม่ใส่วิกเลย วิกอันละ700เลยแม่จบจบ เธอแชร์ไลฟ์ให้หน่อยดี ได้ปะล่ะ สวัสดีทุกคนนะจ๊ะสวัสดีทุกคนที่เข้ามาแชร์ไลฟ์รัวหัวใจเม้นเลย F เสื้อที่แม่ใส่ใน TikTok พิกัดผมเดี๋ยวตอนเย็นปักให้เมื่อวานเจอแม่เซนล่าเธอฉันจะไปเซนล่าน้อยลงซื้อจากใน TikTok ทั้งหมดใครอยากได้เจอใน TikTok เดี๋ยวปักไว้ให้แม่แต่ขอกุหลาบหน่อยได้ไหมล่ะวันนี้ feel หิวข้าวด้วย เจอแพทชอบเซนล่าชอบเซนล่ามากเสื้อแม่ไม่รู้อ่ะแม่ดูอันนี้เลยแม่หนูกดใน TikTok ทุกอย่างคือกดจากในตอแม่ พิกัดเสื้อนะพี่เปียโนนะคอนแทคเลนส์ทุกอย่างใน TikTok แม้แต่วิกอันละ700ก็ใน TikTok ฝนตกไหมกำลังจะตกแต่เหมือนตกแล้วเหรอ
ตกแล้ว ตกแล้วครับเมื่อกี้ตกแล้วแปะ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 
แม่ทาปากสีอะไรคะยังไม่ได้ทาเลยอันนี้เป็นสีในฟิลเตอร์ สีในฟิลเตอร์แม่เพราะขี้เกียจทาปาก ยังไม่ได้ทาเลยแม่ อุ๊ยอุ๊ยคนส่งกุหลาบอ่ะ ส่งได้นะคุณแพทอ่ะ คุณแพท ฝนตกหรือยังอ่ะบ้านแพทตกแล้วเหรอพ่อเมื่อกี้เหมือนขนตาของ
ตกแล้ว
TikTok แม่มันจึงขนตาคือไม่ต้องต่อ
ปอแปะปอแปะตกแล้ว
ช่อเดียวอยู่จบ จบ ขนตาเป็นกาวไม่ใช่แม่เหล็กอะสีพี่ตู่ สวยทุกวันพี่แตงโมขอบคุณมากสวัสดีค่ะแม่สวยแต่ตื่นมาคือฉันสวยเลยเธอว่าไงฉันต้องตื่นกี่โมงเพื่อให้ได้สวยแบบนี้ทั้งติดขนตาทั้งใส่วิก ตะกร้าขนตาเดี๋ยวดึงให้ตอนเย็น
เนี่ยเดี๋ยวลองดูให้แต่ว่ามันต้องดูจากเครื่องแม่นะ
ใช่เดี๋ยวรอพ่อก่อนนะ เข้าใจปะแต่ตอนนี้ดูหัวใจก่อนปะ โอ้ยกุหลาบมาแล้วอะวันนี้ขอกุหลาบเยอะหน่อย199ดอก199ดอก มาสิสวยจุงพี่แพทขอมาเตี๋ยวเรือพี่เจนนี่วันนี้ว่าจะไปกินเตี๋ยวเรืออยู่เลยขออย่างเดียวว่าฝนอย่าตกได้ไหม
ใช่
ขอร้องฝนอย่าตกได้ไหม
เหมือนตกแล้วอะเมื่อกี้
ถ้าได้ลูกสาวจะสวยเหมือนแม่จริงหรือเปล่าเพราะแม่ใส่วิกนะ ตอนเนี้ยเฮ้ยแต่ฉันว่าสีนี้สวยพวกเธอว่าสีนี้สวยปะสีผมสีเนี้ย เราสี morning คนสวยพี่พลอยพี่แพมเองพี่จอยพี่เจนนี่พี่จอยขอบคุณมากสำหรับกุหลาบสำหรับของเตี๋ยวเรือ ขอบคุณมากค่ะสีนี้สวยเห็นปะพี่ลิลลี่ สีนี้มันเลิศ สวยสีผมนี้สวยแม่อุ๊ยเลิศเฮ้ยเธออย่าเพิ่งฉันมีเป้าหมายสายฟ้าแลบไหมพวกเธอช่วย
เป้าหมายสายฟ้าแลบ
เฮ้ยอะไรอะ อันเนี้ย
ไหน
มันคืออะไรอะ
ถ้วยอะไรอ่ะ
ถ้วยที่มีไฟอะเธอ ขอ40อันอะหนึ่ง account ละอันพอแม่ ไอ้นี่ไอ้ถ้วย40ไอ้ถ้วยอะมันคือถ้วยอะไรพ่อ
แม่
มันคือถ้วยอะไรอะทุกคนมันชื่อถ้วยอะไรอะ
ดูให้นะ
แสงสว่าง
แสงสว่าง
ขอแสงสว่างในชีวิตเยแพท40อันเธอส่งมาหลากหลาย account ละ1แสงสว่าง account ละ1แสงสว่างเธอเริ่ม
นี่นะแป๊บนึงนะ
ชอบพี่มากขอบคุณมากใครสะดวกแชร์ไลฟ์แชร์ใครสะดวกส่งแสงสว่างให้เยแพท
แสงสว่าง
ส่งนะ
ไป
ว้าย30อันแล้วขาดอีก10อันแสงสว่างขาดอีก10อัน เจอแม่แพทที่ราเมงเธอฉันกินฮัตจีบางทุกวันเธอไม่ต้องไปเกรงใจนะถ้าเจอฉันนะขอถ่ายรูปได้นะคอนแทคเลนส์สวยสั่งที่ไหนเดี๋ยวตอนเย็นฉันปักตะกร้าให้ ทั้งคอนแทคเลนส์ทั้งวิกทั้งขนตาเดี๋ยวหาให้รอแป๊บพี่สวยมากแม่น่ารักอ่ะ อุ๊ยน่ารัก อุ๊ยเต็มแล้วป้าสายฟ้าแลบ
เต็มแล้ว
ขาดอีก3อันแสงสว่างขาดอีก30อันแสงสว่าง แสงสว่างขาดอีก30อันแม่เอ้ยขาดอีก3อัน อุ้ยมีคนมาเติมแสงสว่างให้ชีวิตเราน่ารักอะ
อืม
แสงสว่างเต็มไหม ตอนนี้แดดออกแล้วแม่ใช่แดดออกยังพ่อ อุ้ยสามแสงสว่างขาดอีกอันเดียวแม่ขอบคุณมากครับสำหรับแสงสว่าง
ของเรายังครับ ครบแล้วเหรอ
ครบแล้วพ่อภารกิจสำเร็จจากใจพี่ๆขอบคุณที่สุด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 ตอนนี้ต้องการแชร์ไลฟ์แม่อยากให้แม่แชร์ไลฟ์ไปหาเพื่อนหาฝูง เนียนไหมแม่วิกอันนี้มันเนียนไหม มันเนียนเอยเนียนเนียนใดเนียนใจกันไหม ให้ไหมล่ะใช่ไหมล่ะเธออุ๊ย
อุ้ย
แต่ลืมบอกว่าเดี๋ยวจะให้อันนี้290แต่ให้จนถึง 10 โมงนะ
290
พ่อเอาขึ้นมาเลย10 โมงเพราะว่า ฉันจะไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วถ้าเกิดฉันกลัวว่าถ้าเกิดฉันไม่ออกเลยอะเพราะเข้าใจปะ
ใช่
กลัวว่าอะไรปะฝนจะตกอีกรอบ
ฝนจะตก
กลัวฝนตก ตอนนี้กุหลาบขาดอีก99ดอกหุยเหมือนลูกครึ่งเลย เหมือนไม่ได้เป็นคนไทยอะล่าสุดอะฉันก็รู้สึกว่าฉันไม่เหมือนคนไทย
เหมือนฝรั่งไหม
เหมือนฝรั่งเหมือนลูกครึ่งไม่ใช่ฝรั่งจ๋า เหมือนแบบ เหมือนพ่อเป็นฝรั่งแล้วแม่เป็นคนไทยหรือแม่เป็นคนไทยพ่อเป็นฝรั่ง
อืม
feel นั้นลูกครึ่งอะ
อืมพ่อเป็น USA
ใช่พ่อเป็น USA
แม่เป็น Type C
แม่เป็น Type C USB กับอะไรอะ เหมือนฝรั่งนะในตาเหมือนน้ำข้าว
เอาย่างสินเอาตะกร้า